ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานของไทย มีภาษาและศิลปกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ได้แก่ พุทธสถานที่เรียกว่าสิม ก็คืออุโบสถในภาษาไทยกลาง รูปแบบของสิมอีสานมักมีความเรียบง่าย แต่แฝงไว้ด้วยเสน่ห์ความน่ารักของรูปลักษณ์อาคาร ดังเช่น สิมแห่งวัดแจ้งจังหวัดอุบลราชธานี สร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า มีขนาดเพียง หก เมตร ยาว สิบห้า เมตร สูง สิบ เมตร หลังคาชั้นเดียว ด้านหน้าสิมมีเสาสี่ต้น ประดับไม้แกะสลักลายรวงผึ้งและดอกบัว หน้าบันประดับไม้แกะสลักรูปสัตว์ป่าหิมพานต์ได้แก่ ช้างเอราวัณและคชสีห์ คันทวยและหางหงส์ สลักสลาวอ่อนหวานเป็นรูปพญานาค กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย